Wing Gundam นะคะเพื่อนๆในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะสามารถแปลงร่างเป็นยานได้นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Wing Bird Mode ค่ะ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนก็เลยมาถามว่าแล้วตัว Entry Grade เนี่ยเขาแปลงร่างได้ไหมนะคะ แมวขาวก็เลยไปดูเนี่ยค่ะ ในใบประกอบของเขานะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นด้านในนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบการประกอบแขนขาต่างๆนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีการประกอบปีกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีบอกนะคะว่าแปลงร่างยังไงนะคะ ก็เลยสงสัยว่าแล้วมันแปลงได้ไหมนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าแมวขาวสังเกตเห็นนะคะ เพื่อนๆคิดว่าเป็น mechanic ลับค่ะนี่ค่ะ มันมีรูค่ะตรงใต้โล่เนี่ยนะคะ คิดว่ามันน่าจะเอามาเสียบกับตรงบริเวณปืนนี้ได้นะคะ แล้วก็ตอนประกอบไปมานะคะ เห็นมันมี2ขีดข้างหลังเนี่ยค่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะต้องหาอะไรมาเสียบได้แน่ๆเลยนะ แล้วก็เลยมาดูตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆใต้โล่ค่ะนี่ค่ะ มี2ขีดเหมือนกันเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองมาทำดูดีกว่านะคะ เริ่มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอาโล่ออกมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอาปืนนี้ออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามือออกไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราเสียบลงไปเลยนะคะ นี่เนี่ยค่ะเหมือนหัวยาเลยนะคะ อุ้ยมีแววจะประกอบได้เพื่อนๆทีนี้ค่ะชิดหน่อยนะ แล้วเราก็ลองหมุนนะคะ หมุนเอวของเขาเนี่ย นี่แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงขาเนี่ยค่ะ ลองขยับขยับดันดันดูค่ะ ปรากฏว่าแบบดันขึ้นมาได้นะคะ เนี่ยโดยกดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็พอยเท้าไปข้างหลังนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนตรงแขนนี้นะคะ เราก็จะพับลงมาค่ะ นี่แล้วก็มันมีขานกเนาะ ขานกขึ้นมาหน่อยดีกว่า เนี่ย ก็พับลงมาตรงนี้ พับลงมาตรงนี้นะคะ นี่เพื่อนๆ เป็นไง นี่นะคะ นี่ เอาล่ะ โอ้โห ใกล้จะเป็นยานละ ไหนลองสิ อันที่เราคิดไว้ จะใส่ได้พอดีหรือเปล่านะ นี่ค่ะ แปลงร่างได้ชาดา สวยงามอ่ะเพื่อนๆ Entry Grade อ่ะ ฟิว เย้ สรุปว่า Wing Gundam Entry Grade กล่องนี้นะคะเพื่อนๆ แปลงร่างได้ค่ะ